สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จุ๋มก็จะมาคุยเรื่องทำยังไงให้เรารุ่งเรืองใน Facebook นะคะ ทำยังไงทำยังไงทำยังไง ทำยังไงนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ทำแบบนี้ นะคะ <laughs> ข้อที่หนึ่งเลยนะ อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหก มีหกข้อวันนี้ พยายามจะ ไม่พูดยาวเกินไปนะฮะ มีหกข้ออยากรู้ไหมคะ ว่าทำยังไงถึงจะรุ่งเรืองนะ พี่จุ๋มในขนาดมีคนดูไม่กี่คนนะพี่ยังทำเงินเลยนะพี่จะพูดให้ฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆนะฮะ บางทีพี่จุ๋มก็ หมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนกันแต่ว่า วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับ นะคะวันนี้เคล็ดลับมาเปิดเผยแหละนะคะ ข้อที่หนึ่ง เรื่องกฎระเบียบของ Facebook เราต้องรู้ค่ะนะคะโดยเฉพาะวิดีโอของเราเนี่ย มันต้องเป็น original มีอันเดียวเท่านั้นนะคะมีของเราอันเดียวเท่านั้นไม่เหมือนคนอื่นเขาในโลกนี้ นะคะ ไปใช้แอปเอิบที่ไหนมาทำเนี่ย เราต้องเป็นเจ้าของของเราเองเจ้าของขนาดไหน เจ้าของขนาดขายได้ นะคะเจ้าของขนาดขายได้นะคะ เพราะว่าของพี่จุ๋มเนี่ยนะฮะถูกทำโทษเนี่ยเพราะว่าพี่ก็ต้องเรียนรู้ ผิดถูกก็ต้องหัดทำนะเราจะไปฟังคนอื่นทั้งหมดก็ไม่ได้มันต้องมาหัดทำเองนะคะว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้แต่ละคนไม่เหมือนกันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นของเราต้องมีชิ้นเดียว เราทำของเราเองนะคะพี่จุ๋มก็ ใช้ไอ้แอปตัวหนึ่งมาทั้งเป็นตะปีอ่ะเราก็ยอม Facebook ยอมรับด้วยนะแต่ว่าเขาก็มาไม่ยอมรับเราทีหลังอ่ะเขาไม่ยอมรับเราก็ยอมนะ เดี๋ยวเรารวยแล้วเราก็ <laughs> จะหยุดทำ หยุดทำดีไหมน้อง หยุดทำดีไหมคะ นะ ให้ให้ความคิดเห็นมาหน่อย นะคะ เรา ไอสิ่งที่เราทำเนี่ยน้องต้องไม่มีความรุนแรงนะคะ ต้องไม่มีความรุนแรง นะคะตีกันอะไรเงี้ยไม่ต้องเอามาลง นะคะ ไม่มีการทำร้ายตนเองนะประเภท อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำนะนะ แล้วก็ชวนคนอื่นทำด้วยยังไม่เอานะไม่ไม่เอามาลงนะไม่มีการถอดเสื้อไม่มีโชว์กล้ามไม่มีโชว์หน้าอก นะคะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่โป๊เปลือยไม่มีนะ ไม่ทำร้ายสัตว์และผู้อื่น ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นกฎชุมชนนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เรื่องนี้ นะคะ ของพี่เนี่ยโดนนะโดนโดนมาตั้งแต่เขาว่าพี่เนี่ย สอนคนให้ อดอาหารไม่ได้อดอาหารนะลองไปไปฟังดูดินะคะ เขาบอกว่าแหมมันไม่มี reference อ่ะเราก็ใส่ reference เข้าไปใช่ไหมฮะก็ถูกถูกกดค่ามองเห็นมาเรื่อยเลยนะ แล้ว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 ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่พี่ใช้แอปนะนะเขาก็กดพี่จนกระทั่งเหลือแค่คนมาดูคนสองคนเท่านั้นน่ะ แต่เชื่อไหมถ้าเขาไม่กดพี่นะยอดวิวของพี่แต่ละคลิปเนี่ยจะตกเป็นพัน นะเพราะมันเคยเป็นพันมาก่อน นะเขาก็กดจนเหลือคนสองคนเอาเหลือคนสองคนก็ยังทำนะ เราก็ทำของเราไปนะเราไม่ต้องไปสนใจอ่ะ นะเราไม่ต้องไปสนใจมากมายอะไรที่ทำได้เราก็ทำไปนะคะเขาไม่ให้พี่ทำเรียว การที่ไม่ให้พี่ทำเรียวเนี่ยนะมัน มันมันมันมีข้อเสียคือ พี่ไม่มีโอกาสจะได้เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกอะไร rising creator นะมันเป็นอะไรเขาเรียกอะไรมันเป็น star หรือมันเป็น ไม่ใช่ star สิเป็นเป็นขั้นที่เขามาล่อให้เราทำงานให้เขาอะนะแหมเราต้องได้แบตช์นะอะไรอย่างเงี้ยต้องได้แบตช์นะต้อง challenge นะอะไรอย่างนั้นอะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำดีที่สุดแล้วมันได้แค่นี้ก็แค่นี้จะไปคิดอะไรมากนะคะเขาไม่ให้พี่ทำเรียวเนี่ยนะพี่ก็เคยคิดเสียใจนะเออฉันก็ไม่มีโอกาสเป็นเอ่อ rising creator ตอนนี้ไม่เสียละ <laughs> เปลี่ยนค่าทัศนคติใหม่ ข้อดีก็คือเขาห้ามไม่ให้ทำทำเรียวใช่ไหมเราก็ไม่ทำเราก็ไปเน้นรูปภาพทำรูปภาพมากๆเข้ามากๆเข้ามากๆเข้าพี่ก็ขายรูปภาพของพี่ได้นะ นะจะขายในสต็อก รูปภาพนะจะขายที่ไหนมีที่ที่ขายภาพเยอะแยะนะ เน้นกันเราก็เน้นการทำวิดีโอเราไม่มีเวลาทำเรียวเราไม่ปกติเราก็ไม่ค่อยมีเวลาทำเรียวอยู่แล้วพอเราไม่มีเวลาทำเรียวเราก็เน้นไปที่วิดีโอแทนเป็นวิดีโอยาวมันได้เงินยาวๆมากกว่า นะ ทีนี้ ไอ้สอง ไอ้สองอย่างเนี่ยค่ะ ทั้งภาพทั้งวิดีโอเนี่ยมันก็จะให้ เรามีเอ่อเขาเรียกอะไรมีซับ มีซับของเราก็คือวิดีโอกับภาพเนี่ยเราก็จะขายได้ ใช้ได้ตลอดตะปีตะชาติตลอดชีวิตเราอะว่างั้นเถอะ อ่ะไม่ใช่ตลอดชีวิตสิ เราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ลูกเต้าเรายังเอารับมรดกต่อกลับไปได้นะ ทำไปเถอะนะให้ทำได้แค่นี้ก็ทำไปเถอะทำแค่นี้แหละ ทำมากกว่านี้ไม่ไหวเราไม่ได้หลับไม่ได้นอน <laughs> นะคะไอไอเรื่องการไม่ได้เป็นเอ่อ creator อะไรนะเขาเรียกอะไร ไม่ได้เป็นเอ่อ rising creator ก็ไม่เป็นไรอะนะตำแหน่งมันก็เป็นเรื่อง เอ่อมาหยอกหลอกเราอะไรเงี้ย <laughs> เอาไปกินได้ไหมล่ะ <laughs> ถ้าถ้า rising creator ไปกินได้ก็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 จะก็จะพยายามทำนะ เราก็ไม่ต้องสนใจอะนะคะเราก็ จะหลดใจไว้กับอะไรที่เราทำได้ เราก็เน้นอะไรที่เราทำไม่ได้ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะเราก็เน้นเฉพาะที่เราทำได้ที่เราทำได้ก็ทำไลฟ์ทำวิดีโอตอนนี้เหมือนพี่จุ๋มทำไลฟ์ตอนนี้ก็ทำไปดิใช่ไหมไลฟ์ก็ทำไปดิทำได้ทุกวันเลย ถ้ามันนั่นมากๆก็ทำออกมาทุก วันอะไรหลายรอบ <laughs> โอเคนะคะ แล้วก็ทีนี้มันอะไรที่ไม่ชอบนี่เราก็อย่าไปทำอย่างสมมติเต้นนะเนี้ยพี่ก็ไม่เลิกก็ไม่เต้นนะ เราไม่ได้ทำเรียวก็ไม่ต้องเต้น <laughs> แล้วมันมีไอ้เกมบ้าบออยู่ในนั้นน่ะ พี่ไม่ใช่คนเล่นเกมอะนะ ไม่เล่นเกม เพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องไปสนใจก็ทำเฉยๆนะ เพราะมันมีอะไรอ่ะ เกมสารพัดสารเพกินเล่นเกมนี่มันติดนะ ระวัง อย่าไปหลงกล เล่นเกมนะมันติดมันเสียเงินนะต้องซื้อไอ้ตัวนู้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้น เพราะฉะนั้น พี่ก็มาเตือนเนี่ยค่ะบอกแล้วว่าเตือนไม่ได้ยาวเยอะอะไรนะวันเนี้ยก็มาเล่าให้ฟังว่าเราจะรุ่งเรืองใน Facebook ได้ยังไงเอออีกข้อหนึ่งเดี๋ยวเกือบลืม ข้อที่เจ็ด อ่ะ คือเวลาเราไปเนี่ยเราก็ต้องช่วยไปดูคลิปเพื่อนสักห้าคลิปหกคลิป นะคะเราก็ไปกดติดตามไอ้ตรงนี้ตรงติดตามคนอื่นเนี่ยพี่จุ๋มยังไม่ค่อยได้ทำนะอาจจะต้องเริ่มทำซะหน่อยหนึ่งนะก็ไปช่วยคนอื่นให้คนอื่นเขามีโอกาสเอ่อได้ลืมตาอ้าปากนะเขามีคนติดตามเยอะๆเนี่ยมันจะได้เขาจะได้ qualify เร็วๆนะคะ เอ่อเราก็อย่าลืมไปดูคลิปเพื่อนให้จบนะคะติดตามแล้วมันจะกลับมาหาเราค่ะนะไอการค่าเปิดค่าการมองเห็นนะมันจะกลับมาหาเรา ก็ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะทั้งเจ็ดข้อเนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่จะทำให้เรารุ่งเรืองที่นี่นะ ก็ ก็หวังว่าพี่จุ๋มจะทำตลอดไป ก็อยากจะถามน้องๆเหมือนกันนะหยุดดีไหมโดนบีบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่รู้จะทำดีไม่ทำดีนะ ก็ยังยังไม่ได้พิจารณาอยู่ อาจจะอาจจะยังไม่รู้เหมือนกัน น้องๆว่าไงคะนะคะ ทำดีไม่ดีคะนะ แล้วพี่จะคอยฟัง แล้วจะมาบอกก่อนที่จะตัดสินใจเดินหน้า หรือ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น โอเคนะคะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ก็ตอนนี้ยังได้เงินอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆ ค่าขนมค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ